นี่ซอยเจ็ดนี่ก็ สวัสดีครับข้างในน้ำลึกไหมครับ โอ้โห ยังไม่ลดเลยเหรอครับ
ยังยัง
โอ้ข้างในยังไม่ลดอ่ะพี่
ตอนนี้ก็ มันขึ้นเรื่อยๆ
อ่ะฮะ
ตอนนี้
โอ้ตอนนี้ขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมซอยนี้เพราะว่าซอยเก้าเขาบอกว่าน้ำเริ่มทรงๆแล้วแต่ซอยนี้ยังขึ้นเรื่อยๆอยู่ โอ้ขอบคุณครับ นี่ครับพี่เขาบอกซอยเจ็ดข้างโรงเรียนดงขุยวิทยาคารนะครับน้ำมันขึ้นเรื่อยๆอยู่
ต้องต้องเดินไปดูอ่ะ
พี่บอกให้พี่เขาบอกให้ผมมาเดินต้องเดินเข้าไปดู เดินเข้าไปดีหรือเปล่า แต่ดูกระแสน้ำเดี๋ยวดูน้ำที่มันไหลไหลผ่านลาดมานี่ ก็ มีแรงอยู่นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมยืนอยู่นี่แต่ว่ามันมันไม่ลึกครับมันแค่แค่เห็นไหม นี่
ว่ามันจะฉ่อยน้ำมันจะฉ่อยออก
อืม
ไม่งั้นจะเดินเลยก็ได้ค่ะ
นะครับดู
มันจะไปเจอกันระหว่างทางแล้วตรงแรง
ดูนี่
ก็หลบอยู่
อันนี้เป็นคุณครูหรือเปล่าครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห น้ำนี่มามาถึงโรงเรียนกี่โมงครับ
เอ่อทำเข้าโรงเรียน ประมาณเก้าโมงหน่อยๆค่ะ
ผมมามาแบบมาที่รวดเดียวเลยเหรอครับ
เอ่อทยอยเข้า
อืมเก็บของทันไหมครับตรงนี้
เอ่อทันทันอยู่
โอ้ยังเก็บของทันอยู่ที่คุณครูจะเข้าไปข้างในซอยนี่นะ
ใช่ค่ะ
อืมขอบคุณนะครับ
ค่ะ
นี่ครับผมนี่น้ำ น้ำมาช่วงประมาณเก้าโมงทยอยขึ้นเรื่อยๆนะครับที่เอ่อ เข้าโรงเรียนนะครับ กระแสน้ำก็ยังไม่ลดไม่หย่อนนะครับยังแรงอยู่นะครับน่าจะทะลักออกมาจากซอยหลังตลาด ใครที่จะสัญจรไปผ่านไปมาระหว่างชนแดนกับ วิ่งไปทางถนนสายเอเชียก็ยังสัญจรได้อยู่นะครับฝั่งหนึ่งแต่อีกเลนหนึ่งก็ น้ำท่วม มันติดเกาะกลางน้ำก็เลยข้ามมาไม่ได้นะครับนี่ยังรถยังวิ่งไปวิ่งมาได้อยู่ ยังสัญจรผ่านได้อยู่นะครับ ก็ ใครที่ เอ่อ น้ำยังท่วมอยู่ก็หาของกินไม่ได้ก็วันนี้ก็ต้องมาตุนมาตุนอาหารไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าระดับน้ำก็ยังทรงอยู่ ดูน้องๆเขาก็สนุกกันเลยทีนี้ <laughs> สวัสดีครับ เป็นไงกลัวไหมน้ำอ่ะ น้ำมาอย่างนี้กลัวไหมกลัวอยู่ใช่ไหม เรียน